ผมอันนี้ก็น่าจะเป็น คลิปแถมๆแล้วกันนะสวัสดีครับอยู่กับผม WinKinRice นะครับอยู่กับเกมเดิมเลยครับผม ก็นี่จะเป็นตอนที่2แล้วผมคาดว่าในวันนี้นะครับเกมมันน่าจะจบ นะผมว่ามันใกล้จบไปแหละเริ่มกันดีกว่าครับผม continue ไปเลย yes yes sir ไปเลยครับความหลอนกำลัง คืบคลานเข้ามาหาคุณแล้วเอาละครับจากตอนแรกใครยังไม่ได้ดูต้องไปดูตอนแรกก่อนนะครับผมคุณจะได้เข้าใจใน part นี้เอาล่ะผมเกริ่นๆก่อนแล้วกันนะครับเราตื่นมาในสถานที่ที่หนึ่งซึ่งแล้วเราก็เดินเดินออกมาผ่านมาเรื่อยๆแล้วก่อนที่เราจะมาถึงห้องนี้นะครับเราเจอตัวประหลาดอะไรก็ไม่รู้นะครับผมซึ่งเราก็ผ่านมันมาได้โดยการที่เราเจอ crowbar ด้วยนะครับห้องก่อนที่เราจะมาในห้องนี้นะครับคือประตูบานนี้นะครับมันถูกกั้นไว้อยู่ซึ่งเราก็ได้ crowbar มาแล้วเราก็เลยงัดมาแล้วเราก็ได้เข้ามาในนี้ครับ อย่างนี้จะเป็นไงนั้นต้องไปติดตามครับผม ไป วิ่งเลยดีกว่าครับ ต้องจบเว้ยวันนี้ต้องจบ3ทาง เอาละครับผมว่ามัน น่าจะโอเคล่ะเราเอาไม้ออกแล้ว เมื่อ EP แรกนะครับผมลองมาที่นี่สักนิดนิดหน่อยๆนะครับผมเข้าใจแผนที่อันนี้คือสีฟ้าคือเราเปิดแล้วสีแดงคือยังไม่ได้เปิดครับมันจะมีอยู่4จุดด้วยกันซึ่งประตูแดงนะครับสื่อ <laughs> What the fuck สื่อ ประตูแดงนะครับคือประตูมันปิดอยู่เราไม่สามารถไปได้แล้วพอเรากดอีกรอบหนึ่งประตูมันจะเปิดให้ครับเดี๋ยวดูอ่ะ กดไปเลย เสียงของปีศาจนี่นะ ปีศาจร้ายเห็นไหมครับมันได้เปิดแล้วแล้วเราก็ต้องไปทางซ้ายครับตรงนี้เราอยู่ตรงห้องเหลี่ยมๆตรงนี้นะครับทางซ้ายล่างห้องเหลี่ยมๆที่ดำๆอยู่ ตรงไปเลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงไปโอเคครับ ไปทางนี้ดีกว่า ล็อกประตูล็อกประตูล็อก มันมา นี่มานี่ ใกล้ไปเปล่า โอ้ยใกล้ไปเปล่าใกล้ไปเปล่าพี่ใกล้ไปเปล่า ผมยังไม่มั่นใจนะครับว่ามันเข้าห้องเราได้หรือเปล่า ปิดก่อนเสียวโอเคครับตอนนี้เราเปิดได้2อันแล้วซึ่งทางขวามันเปิดอยู่แล้ว เราไม่ต้องไปครับ นี่ผมบอกเลยนะผมเล่นมานิดเดียวจริงๆครับเล่นมานิดเดียวจริงๆจริงๆถึงผมจะดูโปรอย่างนี้คือสาบานได้เลยผมเล่นครั้งเดียวจริงๆ ผมแค่มาลองนิดเดียวจริงๆครับทางขวาเปิด นี่ครับซ้ายบนเราต้องตรงไปสุดเลย ชิบหายแล้วมันมีเส้นทางเดียวด้วยครับ จุกยากเลย ตรงไปแนวเลย เลี้ยวซ้ายตรงไปแนวเลยแล้วก็เลี้ยวซ้าย อุ้ยมันอยู่นั่นน่ะ มานี่ก่อนมานี่มานี่ พี่เบิ้มมานี่ก่อน โอ้ shit โอ้โอเคโอเคพี่ใจเย็นนะ จุกครับจุกครับจุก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 หงา มีที่แอบสักที่ไหมวะผมอยากแอบมากเลยว่ะ นี่ไงประตูนี้จะเปิดขึ้นครับถ้าเราเปิด4บานครบ ใจเย็นนะพี่ แม่งเอ้ยมันไม่มีห้องแอบว่ะ ไม่เป็นไรครับเราวิ่งเร็วกว่ามัน เราเนี่ยมัน fast go fast got to go fast กลับไปโอเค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 คนลุกใช้ได้อยู่ครับแต่ พี่เบิ้มนั่นมันตัวใหญ่เกินมันวิ่งช้าน่ะ ผมว่าตัวใหญ่มันน่าจะวิ่งเร็วนะแต่พี่เบิ้มตัวนี้มันวิ่งช้าครับไม่เป็นไรเราไม่ต้องกลัวมัน แค่อย่าให้มันดักหน้าเราก็พอ ทางขวานะครับ พี่เบิ้มมานี่ มา โอ้ยเชี่ยเอ้ยคำรามได้น่ากลัวมากว่ะ ครับไปละไปละ yes อันสุดท้าย อันสุดท้ายอันสุดท้ายอันสุดท้าย จุ๊บ โอ้ย มันวิ่งเร็วกว่าเดิมปะวะ เปิดแล้วเฮ้ย ไม่รู้แหละไม่สนแล้วไม่สนแล้ว อ้าวไอ้เหี้ย คลิปนี้มีแค่เนี้ย <laughs> ไอ้สัตว์ คลิปนี้มันมีแค่นี้เหรอ ไอ้เหี้ยมีแค่นี้ครับเอาละครับสำหรับวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผมอันนี้ก็น่าจะเป็น คลิปแถมๆแล้วกันนะน่าจะไม่ได้ลงแบบจริงจังนะครับน่าจะลงแบบแถมๆอะไรครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็ อย่าโกรธผมเลยอย่าโกรธผมนะอย่าโกรธผมเลยผมขอร้องเลย กดไลค์กับคลิปนี้กด Subscribe ให้กับช่อง WinKinRice ด้วยนะครับผมส่วนวันนี้นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย